สำนักงานเลขานุการกรม กรมการศาสนา เป็นหน่วยงานที่มีหน่วยงานย่อยจำนวน 9 กลุ่มงาน ประกอบด้วย กลุ่มนิติการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มแผนงานและยุทธศาสตร์ กลุ่มการคลัง กลุ่มประชาสัมพันธ์ กลุ่มศาสนสัมพันธ์ต่างประเทศ กลุ่มพัสดุ อาคาร สถานที่ และยานพาหนะ กลุ่มดิจิทัล ซึ่งทุกกลุ่มงานมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสนับสนุนการดำเนินงาน และขับเคลื่อนงานของกรมการศาสนา ให้สำเร็จลุล่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ สำนักงานเลขานุการกรม มีความมุ่งหวังจะผลักดันการทำงานให้เกิดความสำเร็จ โดยความร่วมมือของบุคลากรในหน่วยงานให้มากที่สุด ภายใต้กฎระเบียบ วินัยขององค์กร คือ การเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การสร้างแรงจูงใจในการทำงาน การรักษาซึ่งกฎระเบียบและวินัยที่ทุกคนพึงมี การมีความรู้คู่คุณธรรม การส่งเสริมให้บุคลากรมีจิตบริการที่ดี การรู้รักสามัคคีของบุคลากรในหน่วยงาน จากการที่กรมการศาสนาโดยบุคลากรของสำนักงานเลขานุการกรม หรือสล.มีเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ โดยยึดมั่นคุณธรรมเป็นฐาน ทั้งในการปฏิบัติหน้าที่และการดำเนินชีวิต โดยปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางศาสนา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมไทยที่ดีงาม และยึดถือหลักคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ซึ่งเป็นคุณธรรมสำคัญที่จะรณรงค์ให้เกิดขึ้นในองค์กรอย่างยั่งยืน โดยได้ดำเนินงานโครงการดังนี้ กิจกรรม Happy Workplace เป็นกิจกรรมจับสลากของขวัญในเทศกาลปีใหม่ การทำปฏิทินมอบสิ่งพิเศษแก่บุคลากรในวันเกิด รวมทั้งการแสดงน้ำใจไมตรีของโอกาสพิเศษของบุคลากร เช่น การรับปริญญา การย้าย การเลื่อนตำแหน่ง เป็นต้น กิจกรรมหยอดวันละนิดพิชิตความสุข เป็นกิจกรรมที่ให้บุคลากร ออมเงินร่วมกันเดือนละไม่น้อยกว่า 1 ครั้ง โดยไม่จำกัดจำนวนเงิน กิจกรรม One Close All Safe เป็นกิจกรรมร่วมกันประหยัดไฟ โดยการปิดไฟและปิดหน้าจอคอมพิวเตอร์ช่วงพักกลางวันทุกวันทำการ กิจกรรมจิตอาสาสัญจร เป็นกิจกรรมจิตอาสาภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงาน จำนวนปีละ 2 ครั้ง โดยบูรณาการร่วมกันกับกองศาสนุปถัมภ์กรมการศาสนา กิจกรรมสุขสำราญทานอาหารร่วมกัน เป็นกิจกรรมเสริมสร้างความสัมพันธ์ของคนในองค์กร โดยนำอาหารมารับประทานร่วมกันสัปดาห์ละ 1 ครั้ง กิจกรรมแยกขยะรักโลก เป็นกิจกรรมการร่วมกันแยกขยะ เช่น ขวดพลาสติก หรือกระป๋องน้ำ ไม่น้อยกว่าสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และนำไปบริจาคให้เกิดประโยชน์ต่อไป กิจกรรมประกาศยกย่องคนดีมีคุณธรรมประจำสล Smart Moral เป็นกิจกรรมการยกย่องคนดีที่มีคุณธรรมสามารถเป็นต้นแบบได้ 5 ประการ คือพอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู จำนวน 1 คนต่อปี กรมการศาสนา โดยสำนักงานเลขานุการกรมการศาสนา มุ่งหวังที่จะเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบภาครัฐ ที่ร่วมกันบูรณาการดำเนินงานตอบสนองแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ โดยมีเป้าหมายสร้างจิตสำนึกคุณธรรม 5 ประการ ให้แก่บุคลากรและประชาชน และปลูกฝังเป็นค่านิยมที่พึงประสงค์ของสังคมไทย อันเป็นรากฐานในการสร้างคนดี คนเก่ง ที่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นสำคัญ เพื่อให้สำนักงานเลขานุการกรม เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืนต่อไป
สำนักงานเลขานุการกรมกรมการศาสนาประกาศเจตนารมณ์คุณธรรม คุณธรรม